สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ อันมารีทาลอตนะคะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีรายวันประจำวันพุธ ที่ ยี่สิบ ห้า กันนะคะ ว่า ไพ่ ยิปซีจะบอกอะไรเราล่วงหน้านะคะ ก็วันนี้ก็จะมีให้เลือกเหมือนเดิมนะคะ สามกองนะคะ กองแรกจะเป็นน้องสีชมพูตัวนี้นะคะ ไม่รู้หนิงไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าชื่ออะไรตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวที่สองเป็นน้องหมานะคะ ส่วนตัวที่สามกองที่สามเป็นส้มนะคะ ให้ทุกคน จะเลือกแวบแรกในสิ่งที่เราชอบก็ได้นะคะ สิ่งของก็ได้ หรือจะรอเลือกหลังจากที่หนิงสับไพ่เสร็จก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามา <coughs> ทำจิตใจสงบแล้วก็อธิษฐานนะคะ ขอ ให้ไพ่ยิปซีชุดนี้ได้ ช่วยให้หนิงจับไพ่ออกมาอย่างแม่นยำ ให้ทุกคนเป็นตัวแทนทุกคนด้วยนะคะ จะเริ่มสับไพ่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนี้จะขอเป็นตัวแทนเลือกไพ่ ให้กับกอง ที่หนึ่งก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็กองที่สอง เป็นน้องหมานะคะ ส่วนกองที่สามเป็นส้มนะคะ ค่ะ เดี๋ยวขอเก็บกองไพ่กองอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกองไพ่กองที่หนึ่งกันก่อนว่า ได้อะไรนะคะ กองไพ่กองแรกค่ะ น้องผู้หญิงนะคะ ได้ เอลิกซีริสลีตาลีนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งนี้ เอ่อเป็นไพ่อัศวินนะคะ เป็นครั้งแรกที่หนิงตั้งแต่ดูมานะคะ นี่เป็น อี พี ที่สามนะคะ เป็นครั้งแรกที่ได้ไพ่ใบนี้นะคะ แล้วก็มีความหมายที่ดีมากนะคะ คนที่เลือกไพ่กอง น้องผู้หญิงคนนี้สีชมพูนะคะกองที่หนึ่งน่าจะถ้าเกิดกำลังคิดในเรื่องความรักนะคะ ในวันพรุ่งนี้ถ้าเกิดต้องการที่จะไปจีบใครหรือต้องการที่จะ พูดเรื่องความรักหรือเรื่องดีๆหรือขอใครแต่งงานหรืออ่าหรือเป็นอาจจะไม่ใช่เรื่องความรักก็ได้ค่ะแต่ว่าไพ่ใบนี้จะเป็นสื่อถึงความรักซะมากกว่านะคะแล้วก็ อ่าเป็นให้ให้ให้ ให้พร้อมลุยได้เลยนะคะก็เป็นความรักที่เรื่องความรักจะดีมากแล้วก็พร้อมมีความสัมพันธ์ที่คืบหน้าต่อไปจากที่เป็นแฟนก็อาจจะเพื่อเป็นผู้หญิงก็อาจจะโดนขอ เป็นแฟนหรือขอแต่งงานนะคะมีความคืบหน้าต่อไปหรือถ้าผู้ชายที่ต้องการจะขอผู้หญิงเป็นแฟนหรืออะไรก็สามารถลุยได้เลยในวันพรุ่งนี้สำหรับคนเลือกไพ่ใบนี้นะคะถือว่าเป็นไพ่ที่โรแมนติกแล้วก็แล้วก็ดีมากนะคะแล้วก็ขอให้เป็นไพ่ที่เราแสดงความ สามารถกล้าหาญในเรื่องความรักออกไปได้เลยคือคิดอะไรก็ให้พูดในสิ่งเหล่านั้นออกไปเลยกับคนที่เรารักนะคะ แล้วก็ถ้าเปรียบในเรื่องงานก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีเช่นกันค่ะก็เป็นเกี่ยวกับ อาจจะผู้ใหญ่รักใคร่แล้วก็มีความรู้สึกดีต่อเพื่อนร่วมงานนะคะ ก็ ดอกไม้เป็นสีม่วงนะคะก็จะมีความ สีสีม่วงนี่บ่งบอกถึงพลังแล้วก็ความฝันอันยิ่งใหญ่นะคะที่เราได้คิดไว้ภายใต้จิตใจนะคะแสดงมันออกมาแล้วก็สีเขียวเนี่ยก็หมายความความ เติบโตเจริญงอกงามในสิ่งดีๆที่จะตามมานะคะก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่เลือกไพ่ กองที่หนึ่งด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ดีใจมากค่ะที่เจอไพ่ใบนี้เพราะครั้งนี้เป็น ดูเอฟเอครั้งที่สามนะคะอ๋อ ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันดีๆนะคะสำหรับคนเลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะคะอันนี้เป็น ดวงโดยรวมนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ดูไพ่เจาะจงสำหรับบุคคลนะคะคนที่ ส่วนเรื่องราวดีๆก็ขอให้รับไปเลยนะคะก็ขอให้คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งได้รับสิ่งดีๆตามที่ ได้เลือกไพ่นะคะต่อไปเรามาดูน้องหมากองที่สองกันนะคะใครเอ่ยเลือกกองหมาบูลด็อกกองที่สองนะคะมาดูกันว่าเราได้ไพ่อะไร อ๋อได้ไพ่คล้ายๆกันเลยค่ะเอ่อเอลิซิลิก อันนี้กุ้งนิกะตา อ่าแล้วถ้าเกิดใครที่ต้องการ มีความหวังในเรื่องความรักในในวันพรุ่งนี้นะวันพุธนะคะที่ ก็สามารถที่จะต้องเข้าหาบุคคลคนนั้นหรือคนหรือคนที่เรารักนะคะเข้าไปคุยแล้วก็มีความกล้าหาญกับตรงนี้นะคะก็อาจจะทำให้เราได้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะหรือไม่ก็ถ้าเรื่องงานนี้ก็เหมือนกันค่ะถ้าเกิดต้องการที่จะไปคุยงานหรืออะไรเราก็ต้องที่จะกล้าหาญที่จะเข้าไปคุยกับหัวหน้านะคะก็ก็อาจจะได้รับเรื่องราวดีๆเช่นกันค่ะ ก็ สีของดอกไม้ก็เป็นดอก สีชมพูเหมือนดอกกุหลาบนะคะแล้วก็มีสีเขียวขึ้นมา สีออก สีแดงสีชมพูนี่ก็ บ่งบอกในเรื่องความรักนะคะแล้วก็ ใน ในเรื่องความหลงไหลความรักแล้วก็สีเขียวมาก็เป็นความอุดมสมบูรณ์ธรรมชาตินะคะแล้วก็เกี่ยวกับสุขภาพนะคะก็เป็นเรื่องราวดีๆเช่นกัน วันนี้ จับให้สำหรับวันพรุ่งนี้วันพุธนะคะไพ่รู้สึกว่าออกมาดีค่ะวันนี้ดีแตกต่างกับวันนี้เลยที่จับที่ที่จับให้เมื่อวานนะคะโอเคค่ะมากองสุดท้ายคือกองที่สามใครเลือกส้มบ้างคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะคะ เอ่อ นี่เป็นไพ่ที่ไม่เคยได้เช่นกันนะคะ เป็นไพ่ซาอุนะคะเดี๋ยวเรามาดูความหมายกัน เอ่อไพ่สีไม้กายสิทธิ์นะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากของวันนี้ที่สุดนะคะกองที่หนึ่งว่าดีแล้วนะคะกองที่สองว่าตามมากองที่สามนี่ double double ความโชคดีนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่เลือกไพ่กองที่สามด้วยนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้ถ้าคุณคิดจะทำอะไรให้เริ่มลงมือทำได้เลยนะคะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากเป็นไพ่ที่ ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องความรักนะคะก็ถ้าต้องการจะขอใครแต่งงานหรืออาจจะมีงานฉลองปาร์ตี้เกี่ยวความ สุขนะคะอาจจะได้จัดงานแต่งงานหรือใครที่ต้องการจัดงานแต่งงานหรือขอใครสักคนแต่งงานพรุ่งนี้เป็นวันที่ดีมากของคุณนะคะวันพุธที่ ยี่สิบหกนะคะเออยี่สิบห้าใช่ไหมคะจำผิดหรือเปล่ายี่สิบห้า ค่ะเป็นวันพุธนะคะ ค่ะวันพุธที่ยี่สิบห้านะคะขอโทษนะคะแอบไปดู ปฏิทินมาจำวันผิดค่ะ <laughs> วันพุธที่ยี่สิบห้าสำหรับพรุ่งนี้นะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะแล้วก็ ในเรื่องงานนะคะถ้าใครต้องการที่จะไปสัมภาษณ์งานนะคะ หรือทำเกี่ยวกับอาจจะมีการได้เลื่อนค่าเลื่อนตำแหน่งนะคะได้การตอบรับที่ดีจากงานนะคะแล้วก็งานที่คุณจะได้รับทำครั้งเนี้ยเป็นงานใหม่ก็ได้หรือว่างานเก่าได้เลื่อนตำแหน่งก็ได้ก็จะทำให้การเลื่อนข้ามเลื่อนตำแหน่งครั้งนี้นะคะเป็นก้าวสู่ต่อไป จุดสูงสุดของชีวิตนะคะหรือว่าพัฒนาต่อไปให้ให้ได้ ให้ได้มี มีรากฐานการงานที่ดีนะคะ แล้วก็ ค่ะ ไพ่นี้ก็สามารถบ่งบอกได้ทั้งการงานความรักแล้วก็จะเรื่องสุขภาพนี่ก็อาจจะได้รับการที่รักษาที่ดีแล้วก็ เจอหมอดีๆนะคะเจอยาดีๆที่ช่วยรักษานะคะ ส่วน ไพ่เนี่ยมีทั้งหมดสีที่เห็นนะคะมีทั้งดอกไม้สีแดงดอกไม้สีส้มดอกไม้สีเหลือง แล้วก็ดอกสีเขียวมีทุกสีเลยดอกสีแดงก็หมายถึงความรักนะคะ ส่วนสีเหลืองเนี่ย สีเหลืองก็มีบ่งบอกถึงความการคิดบวกนะคะ มองโลกในแง่ดี สีส้มก็ มีความสุขความคิดสร้างสรรค์ สีเขียวก็มีสิ่งใหม่ๆ อุดมสมบูรณ์นะคะ มีทุกสีครบความสุขค่ะ ก็ขอบครบทั้งสามกองแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับติดตามครั้งนี้เป็น เอ พี ที่สามนะคะ ดูดวงรายวันสำหรับ วันพุธที่ยี่สิบห้าพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ขอติดตาม เอ พี ที่สี่ต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับวันนี้มากๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ